ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม สภาพภูมิอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามกันได้เลยครับผม โดยภาพรวมประเทศไทยของเราก็มีฝนตก ค่อนข้างชุกนะครับ อยู่แถวทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้น ดูจากโมเดลฝนก็ค่อนข้างที่จะมีฝนลดน้อยลงนะครับ ในช่วงนี้เรามาดูแผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของประเทศไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ นะครับ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม โดยพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นบริเวณฝนตกหนักมากนั้นสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยนั้นแยกออกเป็น2สีนะครับ สีแดงหมายถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับผม ส่วนสีเหลืองหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร สำหรับวันนี้พื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับทางภาคเหนือ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ได้แก่จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคาย อุดรธานี จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ และจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก คือสีเหลืองนั้น ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนทางภาคใต้วันนี้ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคม ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ประเทศไทยตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกด อากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนาม และประเทศลาวตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับผมกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่าน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผมและขอให้ทุกประชาชนทุกท่านได้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่มีความแข็งแรงรวมถึงดูแลรักษาสุขภาพอันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยคลื่นลมโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือ ในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันสำหรับประเทศไทยในวันที่ 1 ตุลาคมตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียส โดยมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 ตุลาคม ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้สำหรับทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และกรุงเทพมหานครกันครับผม ภาคกลางคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับทางภาคตะวันออกนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเคลื่อนลงไปดูการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้กันครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมาพบว่ามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปเรามาดูการวิเคราะห์โมเดลฝน โดยใส่ข้อมูลจาก windy.com กันนะครับผม โดยในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาโมเดลฝนของ windy.com ได้โชว์ว่าประเทศไทยนั้นภาคใต้ภาคตะวันออก เรามาดูโมเดลฝนและวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม ในช่วงเวลา 20 นาฬิกาพบว่าประเทศไทยทางภาคใต้ภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับผม ส่วนกรุงเทพมหานครนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางครับสำหรับในเวลา 20 นาฬิกา ส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางนครนายกปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วครับผม ส่วนทางภาคกลางของประเทศไทยนั้น ส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในลักษณะปานกลางนะครับผม และก็ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ในส่วนกลางของทางภาคกลางครับผม โดยเฉพาะอยู่แถวทางจังหวัดสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี จังหวัดสระบุรีครับ เป็นกลุ่มหนึ่งครับผม ในเวลา 20 นาฬิกา ส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับสำหรับภาคอีสาน แต่จะมีหย่อมหนึ่งที่อยู่ทางภาคอีสานตอนล่างที่คาดกันว่าจะเป็นลักษณะค่อนข้างปานกลางถึงหนักครับผมอยู่แถวจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับส่วนที่อื่นๆของภาคอีสานมีฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับส่วนทางภาคเหนือนั้นในเวลา 20 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะปานกลางจนถึงหนักอยู่ตามแนวชายแดนนะครับติดกับประเทศเมียนมาครับผมแถวจังหวัดตากกำแพงเพชรจังหวัดลำพูนลำปางจังหวัดเชียงใหม่ครับผมตลอดทั้งเป็นแถบไล่ไปทางจังหวัดเชียงรายนะครับส่วนทางจังหวัดแถวทางจังหวัดทางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับผมในเวลา 20 นาฬิกาส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลา 20 นาฬิกา ก็ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับเข้าปกคลุมอยู่ครับผมโดยส่วนใหญ่ก็ยังปกคลุมอยู่แถวทางแขวงบ่อแก้วครับผมถ้าคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยถึงปานกลางครับพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 22 นาฬิกาของวัน 22 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่วนภาคใต้กรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผมรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับในเวลา 22-23 นาฬิกาส่วนทางภาคกลาง มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผมปกคลุมอยู่เกือบทุกจังหวัดครับคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยเหมือนกันครับผมสำหรับทางภาคกลางในเวลา 22-23 นาฬิกา ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะมีปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่ และก็จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกรวมมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมในเวลา 22-23 นาฬิกา ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมไปทางหนักครับอยู่แถวทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดหนองบัวลำพูและอาจจะรวมมาถึงจังหวัดมหาสารคามครับกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งนะครับผมคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับสำหรับกลุ่มนี้ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับผมอยู่แถวทางจังหวัดนครพนมเสียเป็นส่วนใหญ่ และจังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดอำนาจเจริญนะครับสำหรับทางภาคอีสานในเวลา 22-23 นาฬิกาครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้น ในเวลา 22-23 นาฬิกาตั้งแต่บริคำไซจนถึงแขวงอัตตปือมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับผมแต่ก็มีหย่อมหนึ่ง อาจจะอยู่แถวทางแขวงสวรรณเขตนะครับคาดการณ์ว่าถ้าตกก็ตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับในบริเวณดังกล่าว ในช่วงเวลา 22-23 นาฬิกา และก็มีกลุ่มเมฆฝนทางลาวตอนเหนือนะครับผมไล่ไปตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทร์แขวงเวียงจันทร์แขวงไชยบุรีแขวงหลวงพระบางแขวงอุดมแขวงหลวงน้ำทาแขวงบ่อแก้วแขวงอุดมไซตลอดถึงแขวงอาจจะรวมไปถึงแขวงพงสาลีบางส่วนนะครับคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับในบริเวณลาวตอนเหนือในช่วงเวลา 22 ถึง 23 นาฬิกาเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาเที่ยงคืนในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 1 ตุลาคมรอยต่อวันที่ 2 ตุลาคมก็พบว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับและก็มีกลุ่มเมฆฝนเบาบางอยู่ทางภาคเหนือ ภาคอีสานภาคกลาง และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผมส่วนภาคใต้ มีกลุ่มเมฆไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับภาคตะวันออกก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 2 ส่วนกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะโปรยปลายครับผมส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะฝน ลักษณะเล็กน้อยครับผมโดยเฉพาะแถวทางตอนกลางนะครับเช่นแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนครสวรรค์ชัยนาทจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดกาญจนบุรีบางส่วนครับผมส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยแล้วนะครับผมในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 2 โดยจะมีหย่อมที่คาดว่าจะเป็นตกปานกลางอยู่แถวจังหวัดเชียงรายแค่นั้นเองนะครับผมส่วนทางภาคอีสานนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับเข้าปกคลุมอยู่แต่ก็มีอยู่ตรงหย่อมตรงกลางของภาคอีสานที่เป็นหย่อมหนึ่งนะครับที่แผ่กระจายไปจนถึงสปป.ลาวด้วยครับผมกลุ่มนี้ ได้แก่แถวทางจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงสปป.ลาว แถวนครหลวงเวียงจันทร์ แถวไชยบุรี แขวงบ่อแก้ว แขวงหลวงน้ำทาครับ เป็นแถบครับ ขึ้นไปเป็นแถบเป็นเส้นขึ้นไปครับผม อาจจะรวมไปถึงหลวงน้ำทาด้วยครับ คาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะปานกลางครับผม ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 1 รอยต่อวันที่ 2 นะครับ ส่วนทางลาวตอนเหนือนั้นตอนกลางและก็ตอนใต้นั้น โดยเฉพาะตอนใต้อาจจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับผม ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ แถวจำปาสักและก็อัตตปือ นะครับผม และก็มีหย่อมที่เป็นค่อนข้างจะสีแดง คาดการณ์ว่าจะตกหนักนะครับผม เป็นรอยต่อมาจากทางประเทศเวียดนามครับ อยู่ทางแขวงบริคำไซแล้วก็แขวงคำม่วนนะครับผม เป็นมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ลักษณะหนักจนถึงหนักมากนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 1 ตุลาคมครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาเช้าคือประมาณตี 4 นาฬิกาของวันที่ 2 นะครับผม 4 นาฬิกาของวันที่ 2 หรือตี 4 ของวันที่ 2 ก็พบว่าประเทศไทยภาคใต้ กรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเป็นแถบตามแนวของร่องมรสุมนะครับ เป็นเส้นอยู่นะครับผม ซึ่งไล่มาตั้งแต่จังหวัดทางภาคอีสานนะครับ กลุ่มนี้ไปจนถึงจังหวัดภาคเหนือดังนี้ครับผม ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็เลื่อยมาทางภาคกลาง ก็อยู่แถวทางจังหวัดสระบุรี ลพบุรี จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดชัยนาท จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดแพร่ จังหวัดลำพูน ลำปาง จังหวัดพะเยา แล้วก็เลยขึ้นไปถึงจังหวัดเชียงรายครับผม เป็นแถบครับ คาดการณ์ว่าจะตกก็ตกในลักษณะปานกลางนะครับผม แต่อาจจะมีบางพื้นที่ที่อาจจะมีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะแถวจังหวัดเชียงราย คาดการณ์ว่าจะตกหนักเหมือนกันครับผมในเวลาตี 4ของวันที่ 2 นะครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วง 4 นาฬิกาของวันที่ 2 ก็พบว่าแถวทางลาวตอนใต้ ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยอยู่นะครับ แถวจำปาสัก อัตตปือ สารวัน และก็แขวงสวรรณเขตครับผม ส่วนทางลาวตอนเหนือนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับในเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 2 เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับผม ในช่วง 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า 2 ชั่วโมงต่อมาประเทศไทยเราก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วนะครับผม โดยเฉพาะทางภาคใต้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ ภาคตะวันออกก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน และก็กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผม รวมทั้งภาคกลางก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ จะมีกลุ่มเมฆฝนเป็นหย่อมแถวทางภาคเหนือลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดลำพูนลำปางนะครับผม จังหวัดสุโขทัยครับ กลุ่มนี้ครับหย่อมหนึ่งนะครับผมและทางภาคอีสานก็มีกลุ่มหนึ่งลักษณะน่าจะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่แถวจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดมหาสารคามครับผมในเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 2 นะครับช่วงเช้าของวันที่ 2 ส่วนสปป.ลาวนั้นโดยทั่วไปไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะคาดการณ์ว่าจะตกหนักและก็ตกมานานแล้วอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับแถวแขวงบริคำไซกับแขวงคำม่วนครับผม คาดการณ์ว่าจะเป็นลักษณะฝนตกหนักนะครับในเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 2 ตุลาคมครับผมเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 9 โมงเช้าของวันที่ 2 ก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผมอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนช่วง 9 โมงแต่อาจจะมีตกอยู่นะครับผมอยู่หย่อมหนึ่งครับอยู่แถวทางจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรครับมีกลุ่มหนึ่งเล็ก นะครับปกคลุมอยู่ประมาณนี้นะครับผมนอกนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับผมส่วนสปป.ลาวก็เช่นกันนะครับช่วงนี้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในเวลา 9 นาฬิกาเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาเที่ยงวันเลยครับผมโมเดลฝนในช่วงเที่ยงวันของวันที่ 2 ตุลาคมก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยนะครับเข้าปกคลุมทั่วทั้งภูมิภาคครับผมแต่ก็จะเบาบางอยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับ แต่ ส่วนใหญ่โดยประเทศไทยนั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะค่อนข้าง เบาบางปกคลุมกระจายทั่วทั้งประเทศครับผมในช่วงเวลา 12 นาฬิกาแต่ก็จะมีลักษณะเป็นหย่อมหนักอยู่แถวทางปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดสุโขทัยนะครับผม ส่วนที่อื่นๆคาดการณ์ว่าจะถ้าตกก็อาจจะตกในลักษณะน้อยหรือส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากกว่านะครับส่วนสปป.ลาวก็พบว่าทางลาวตอนเหนือตอนกลางไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม ส่วนลาวตอนใต้อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับสำหรับสปป.ลาวในเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 2 ครับผมพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 14 นาฬิกาเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาวันพุธที่ 2 ตุลาคมในช่วงเวลา 15 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผมตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับยกเว้นทางภาคอีสานตอนบนนะครับผมมีกลุ่มเมฆฝนน้อยโดยไล่มาตั้งแต่ทางภาคใต้ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 2 พบว่ามีกลุ่มเมฆฝน ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับกลุ่มหนักอาจจะอยู่แถวทางจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาปัตตานีสงขลาครับผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดชุมพรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับส่วนที่อื่นนั้นค่อนข้างจะเป็นฝนในลักษณะปานกลางนะครับผมคุมทั่วทุกจังหวัดครับในเวลา 15 นาฬิกาส่วนทางภาคส่วนกรุงเทพมหานครก็เช่นกันภาคตะวันออกก็เช่นกันครับปกคลุมในลักษณะปานกลางนะครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับสำหรับทางภาคตะวันออกโดยเฉพาะแถวจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีอาจจะอยู่ในลักษณะฝนตกหนักครับผมในเวลา 15 นาฬิกาส่วนภาคกลางนั้นส่วนใหญ่จะปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับค่อนข้างแต่ปานกลางและหนาแน่นโดยหนาแน่นจะเป็นหย่อมครับผมโดยหย่อมหนึ่งอยู่ทางจังหวัดเพชรจังหวัดราชบุรีจังหวัดกาญจนบุรีแล้วอีก ตรงหย่อมหนึ่งอยู่ตรงกลางอยู่แถวทางจังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมในกลุ่มหนึ่ง ส่วนทางจังหวัดกาญจนบุรีส่วนบนนั้น ส่วนบนและจังหวัดชัยนาทนั้น และก็จังหวัดอุทัยธานีค่อนข้างที่จะมีฝนลักษณะปานกลางครับผมในเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 2 นะครับ ส่วนทางภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยครับผม แต่ก็จะมีเป็นเส้นเป็นสายอยู่นะครับในลักษณะปานกลาง อาจจะอยู่แถวทางจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่บางส่วน จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง และก็จังหวัดเชียงใหม่ครับผม เป็นบางส่วนครับ เป็นเส้นอยู่ครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้น ภาคอีสาน ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผม ในเวลา 15 นาฬิกาแต่จะมีเป็นหย่อมในลักษณะปานกลางถึงหนักอยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลา 15 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนอยู่กลุ่มหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับแถวนครหลวงเวียงจันทร์ครับ มีกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเดียวครับผม คาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ ส่วนทางลาวตอนใต้มีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะ ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผม อยู่แถวทางสารวัน อัตตปือ จำปาสักและแขวงเซกองครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 17 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนในลักษณะเดิมนี้นะครับผม ในเวลา 15 นาฬิกานี้ยังอยู่ในที่เดิมและอยู่ในตำแหน่งเดิม มาจนถึงในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับผม โดยในช่วงเวลา 18 นาฬิกานั้น ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนโดยเฉพาะทางภาคใต้ ภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครก็มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะ ค่อนข้างที่จะ ปานกลางครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวออกไปแล้วครับ ในลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผม ในช่วงนี้ปานกลางอาจจะอยู่แถวทางจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดลพบุรี สระบุรีครับผม ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็จะมีเป็นปานกลางเป็นหย่อมอยู่ครับ อยู่แถวทางจังหวัดตาก แถวอุ้มผางนะครับผม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ และอาจจะเลยถึงสุโขทัยได้ครับผม กลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ ส่วนทางภาคเหนือตอนบนนั้น มีลักษณะเป็นหย่อมของปานกลางอยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่บางอำเภอนะครับผม จังหวัดเชียงรายนะครับ ส่วนทางภาคอีสานนั้น ภาคอีสานตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผม ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 2 ตลอดส่วนภาคอีสานที่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในลักษณะปานกลางก็อยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับผม ส่วนทางอีสานตอนบน แล้วก็มุกดาหาร อำนาจเจริญนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม เรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทย นั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง ที่จะ เบาบางนะครับผมกระจายอยู่ตามทางภาคเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม แต่ทางภาคใต้นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับภาคตะวันออกก็เช่นกันยังไม่มีกลุ่มเมฆฝน กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดกันว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผม ในเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 2 ส่วนทางภาคกลางส่วนใหญ่อยู่ ตรงกลางจุดก็จะอยู่ในกลุ่มลักษณะเล็กน้อยครับผมอยู่แถวจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรีครับสำหรับทางภาคกลาง ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็จะมีหย่อมที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่แถวจังหวัดตากนะครับ และก็จังหวัดเชียงรายอีกหย่อมหนึ่งครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นในเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 2 พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับเข้าปกคลุมอยู่ คาดการณ์ว่าจะตกก็อาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยครับ อยู่แถวจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดมหาสารคาม และก็อีกกลุ่มหนึ่งจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่นครับผม ส่วนแถวทางตอนเหนือแถวทางจังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับผม ลายต่อเนื่องไปจนถึงสปป.ลาวในช่วงเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 2 ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ โมเดลฝนก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมในช่วงเวลา 22 นาฬิกา เรามาติดตามการ สรุปสภาวะอากาศภูมิอากาศของประเทศไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคมตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง มีฝนตกหนักมากถึงหนักบางแห่งนะครับผม แถวจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง มีฝนตกหนักบางแห่ง แถวจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งครับผมเราเลื่อนมาทางภาคใต้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับอยู่แถวทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสครับผม ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับผมโดยภาพรวมของ สภาพอากาศและฝนฟ้าอากาศของประเทศไทยสำหรับวันที่ 2 ตุลาคมนั้นโดยวิเคราะห์จากโมเดลฝนจะพบว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุม ตั้งแต่ช่วงเวลา 13 นาฬิกาจนถึงช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับ และคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกกระจายโดยทั่วไปและค่อนข้างหนักอยู่ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาครับผม ส่วนในตอนดึกนั้น ประเทศไทยก็ยังอยู่ในลักษณะ มีฝนค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผมแต่ก็จะมีเป็นหย่อมที่เกิดขึ้นอยู่แถวทางภาคอีสาน ตอนกลางของภาคอีสานนะครับและก็ทางตอนล่างของทางภาคเหนือครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงาน ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับผม